Welcome back to Channel Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 ยังคงสานต่อชื่อเสียงในฐานะรถ SUV ที่แข็งแกร่ง ทนทานและเชื่อถือได้มากที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด การอัปเดตรุ่นใหม่นี้ทำให้ Fortuner ดูทันสมัยขึ้นสะดวกสบายมากขึ้น และยังคงเอกลักษณ์ความดุดันเอาไว้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะขับขี่ในเมืองหรือออกเดินทางไกล รถคันนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสถานการณ์ได้อย่างมั่นใจ ตั้งแต่แรกเห็น Toyota Fortuner 2026 ให้ความรู้สึกทรงพลังและโดดเด่น ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่กว้างและดูแข็งแกร่งมากขึ้น ไฟหน้าเลดดีไซน์เฉียบคมช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่ทันสมัย ฝากระโปรงหน้าที่มีเส้นสายชัดเจนและตัวถังที่ดูบึกบึน สะท้อนถึงความพร้อมสำหรับการใช้งานหนัก ด้านข้างตัวรถยังคงความสูงแบบ SUV แท้ ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความสปอร์ต ส่วนด้านท้ายได้รับการปรับปรุงไฟท้ายเลดและกันชนใหม่ทำให้ดูหรูหราและลงตัวมากขึ้น เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความพรีเมียมที่เพิ่มขึ้น วัสดุภายในถูกเลือกใช้ให้ดูหรูและทนทาน แผงคอนโซลออกแบบให้ใช้งานง่ายและเป็นมิตรกับผู้ขับขี่ หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ระบบนำทางและการสั่งงานด้วยเสียงหน้าจอแสดงผลดิจิทัลให้ข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน เบาะนั่งออกแบบให้รองรับสรีระเหมาะสำหรับการเดินทางไกลพื้นที่โดยสารแถวที่ 2 กว้างขวาง ส่วนเบาะแถวที่ 3 สามารถพับได้ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อย่างยืดหยุ่น ในด้านขุมพลัง Toyota Fortuner 2026 คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้สมรรถนะที่ดีขึ้นควบคู่กับความประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ให้แรงบิดที่เหมาะสำหรับการใช้งานทั้งในเมืองและเส้นทางออฟโรด ระบบเกียร์อัตโนมัติทำงานนุ่มนวลมากขึ้น และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน โหมดการขับขี่ที่หลากหลายช่วยให้ผู้ขับสามารถเลือกการทำงานของรถให้เหมาะกับสภาพเส้นทางได้ ประสบการณ์การขับขี่ของ Fortuner รุ่นใหม่นี้ให้ความสมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความแข็งแกร่ง ระบบช่วงล่างถูกปรับจูนให้ดูดซับแรงสะเทือนได้ดีขึ้น ทำให้การขับบนถนนเรียบรู้สึกสบายมากขึ้น ขณะเดียวกันก็ยังรองรับการขับขี่บนเส้นทางขรุขระได้อย่างมั่นคง พวงมาลัยให้การตอบสนองที่แม่นยำ ตัวรถมีความนิ่งแม้ใช้ความเร็วสูง และการเก็บเสียงในห้องโดยสารดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ด้านความปลอดภัยโตโยต้ายังคงให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก Fortuner 2026 คาดว่าจะมาพร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่ง ระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกคน ในเรื่องราคา Toyota Fortuner 2026 ถูกวางตำแหน่งเป็น SUV ระดับพรีเมียม ราคาคาดว่าจะสูงขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า เนื่องจากการเพิ่มเทคโนโลยีวัสดุภายในและระบบความปลอดภัยที่ทันสมัยอย่างไรก็ตามด้วยความทนทานค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ไม่สูง และมูลค่าขายต่อที่ดีทำให้ Fortuner ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในระยะยาว โดยรวมแล้ว Toyota Fortuner รุ่นปี 2026 ยังคงเป็นรถ SUV ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการผจญภัย ด้วยดีไซน์ที่ทันสมัยภายในที่สะดวกสบายสมรรถนะที่ไว้ใจได้ และความน่าเชื่อถือในแบบฉบับของ Toyota ทำให้ Fortuner ยังคงครองใจผู้ใช้มาอย่างยาวนาน